เป็นจริงตามข่าวลือ เจนี่ยอมรับห่างมิกกี้แล้ว เหลือเพียงแค่หน้าที่พ่อแม่เท่านั้น ก่อนหน้านี้ซุปตาร์สาวเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณมีข่าวลือเรื่องการเลิกรากับสามีรุ่นน้อง มิกกี้ อลพัฒน์ ณ ป้อมเพชร หากย้อนกลับไปช่วงปี 2566 เจนี่และมิกกี้มักถูกโยงข่าวลือเป็นคู่รักเลิกเงียบอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งทางเจนี่ก็เคยออกมาเปิดใจเคลียร์ชัดๆ ในรายการแฉว่า ตอนนี้เจนี่มีโปรเจกต์ใหญ่เยอะ และต้องทำงานที่ต้องรับผิดชอบเรื่องการดูแลสุขภาพจริงๆ เพราะฉะนั้นของพวกนี้จะละเลยไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองอย่างจริงจัง เจนไม่สามารถทำนู่นทำนี่ ตอนนี้คืองานทั้งหมด และล่าสุดวันที่ 8 ตุลาคม 2567 เจนี่ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้ห่างกับสามีมาสักพักแล้ว แต่ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกสาว เธอรู้สึกเสียงสั่นด้วยความที่เสียใจ เมื่อพูดถึงการเดินทางมาถึงจุดนี้อีกครั้ง ในช่วงท้ายของการสัมภาษณ์ เธอได้สวมกอดนักข่าวและร้องไห้ออกมา ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความอ่อนโยน พี่ๆนักข่าวทุกคนต่างก็ส่งกำลังใจให้เธอผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ค่ะ